สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามารีวิวกระเป๋าน้อง Tarry ค่ะ กระเป๋าคาดอกคาดเอวนะคะ ขนาดน้องค่ะ กว้างประมาณนะคะ สิบจุดห้า ค่ะ ส่วนสูง เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ก้นกระเป๋าค่ะประมาณ สอง นิ้วค่ะ เรียกว่าเป็นคาดอกที่ใบใหญ่นะคะ ซิปด้านหน้านะคะ สามารถล้วงขึ้นมาถึงครึ่งฝ่ามือนะคะ แค่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ซิปที่สองนะคะ เป็นช่องกว้างๆนะคะ สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ยังเหลือๆเยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็ซิปที่สามนะคะ ช่องซิปหลักนะคะ เป็นช่องกว้างๆค่ะ มีช่องซิปให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ช่องเสียบใส่ของกับเสียบปากกามาให้นะคะ รุ่นนี้สามารถที่จะใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ และยังสามารถที่จะใส่ของได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ รุ่น Tarry สีดำนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักแชทหา Noi Kimchi แม่ค้าสวยใจดีและน่ารัก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ